ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสมองสุบอลครับมื้อนี้พามาเบิ่งเอางัวมาเลือกเอางัวมาเสืองัวคือเก่านะครับเนาะครับมื้อนี้มาเบิ่งงัวนายนุฟาร์มนี่ครับงามๆคมนี่ซื้อสองในสามได้เพิ่นว่านี่มันยังลูกยางหนาครับเป็นลูกพ่อใดน้อเนาะเอาคุณเถอะมียางคุณเลยพี่น้อง <laughs> นี่ยางไว้ใส่เลยนี่ ครับคันพี่น้องเบิ่งแล้วอยากได้ครับเบอร์โทรศัพท์ผมขึ้นไปให้ครับ หรืออยากก็เบิ่งตัวกิ่งมาบ้านโคกเจริญครับ มาหม่องนี้ ตำบลหนองกรุงศรีอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องนี่ครับโอ้เพนนี่นังหนาครับครับมื้อนี้สิมีจากแม่จากโคมจากตัวครับ ไปไล่เบิ่งราคาไปเบิ่งไล่เบิ่งตัวมาพร้อมกันเดี๋ยวผมไปพอกับนายหนูเลยนะครับเนาะ นี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนายหนูฟาร์มครับผม
ครับ
มื้อนี้มาพิษมือ <laughs> กับมีง่วงมาฝากพี่น้องครับได้ง่วงงามมากก็เลยคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องครับผม
ก็เลยฝ่าลงไว้เนี่ยจากหน่อย
ครับผม
อืม ตัวนี้ตีว่าซื้อสองในสาม
แม่นครับ
อืม
ง่วงลูกแรกได้ครับนี่
มันนี่มีคมเดี๋ยวนี้มันบ่
สองโคมครับซื้อสองได้สามสองโคม
โอ้ ซื้อสองในสามสองคม
ครับ
กับแม่ม่าน
แม่ม่านอีกหลายตัวอยู่ครับ
ครับพี่น้องครับสี่ผ้าไรเบิงเฮาไล่จากตัวใดก่อนครับ
คุณครับเอาเบอร์หนึ่งก่อนครับ
ครับไปไปไล่เบิงไล่มาตาเบอร์ที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับเบิงกันเบอร์หนึ่งเบอร์แรกครับแม่บาทเนี่ยอันนี้ท้องสิครับเนี่ย
ตัวนี้ท้องเจ็ดเดือนได้ครับ
ท้องเจ็ดเดือน แม่นี่สูงหลายปานใดเนาะครับ
ชนร้อยสี่สิบครับผม
ส้นร้อยสี่สิบอืมประมาณวางนี่แหละเนาะ
ครับผม
เครื่องอม ท้องที่ใดเพิ่นในท้องนี่
ลูกสองในท้องครับเป็นงัวผสมโค้มโตครับผม
โอ้ผสมโคมตัวมาลูกตัวที่สองในท้องเนาะ
ครับแต่ว่าประกันท้องให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
จักเดือน จักเดือนครับ
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือน
ครับผม
ครับพี่น้องเบอร์หนึ่งครับท้องเจ็ดเดือนลูกเกิดในท้องนี่พอโคมโตเป็นลูกตัวที่สองในท้องครับข้อแข้งขาเล็บประเภทนมนี่ปันตะปูหาครับผม
ครับผม
นมปันตะปูหา นี่นะครับเนาะ ราคาเปิดไปร้านเลยครับ
เปิดไว้ยี่สิบเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดพัน
ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ต่อรองได้นี่สำหรับผู้ที่ ทุนบ่หลาย
ครับ
อยากได้งัวเป็นตะเบิงไปเลี้ยงนะครับเนาะนี่นี่นี่ สองหมื่นเจ็ดพันนี่ครับพี่น้อง การส่งเด้อพี่น้องเด้อส่งทั่วภาคอีสาน
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเก็บเงินปลายทางครับผม
ครับ เงินนี่ไปเก็บอยู่เฮียนครับบ่ให้ส่งมาก่อนครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
พี่น้องบ่ต้องไปห่วงครับ ว่าสิ มัดจำบ่เอา นายหนูบ่มัดจำครับ
ครับ
ไปเอาอยู่บ้านเลย
ครับผม
นี่ครับบัดนี้การรับประกันนี่ หนึ่งเดือน
ครับกับแผลหนึ่งเดือนก็มีอาทิตย์หนึ่งก็มีครับ
อืมมันมันมันอยู่ในใบนั่น
ครับอยู่ในใบครับผม
อ่าแต่ว่าเรื่องทรงนี่พี่น้องต่อได้เด้
ครับ
ตัวนี้สองหมื่นเจ็ดยังต่อได้อยู่เนาะ
ต่อได้อีกคือเก่าครับ
ต่อได้ไปส่งให้เลยครับเงินไปเอาอยู่น้ำพี่น้องอยู่บ้านครับบ่ให้มัดจำเลยพี่น้องนี่ นี่คือเบอร์หนึ่งของนายนุฟาร์มนะครับเนาะ ครับเบอร์ที่สองครับพี่น้อง เบอร์ที่สองนี่ออกสีมุมมุมดำดำแหละครับบัดนี้
ครับวัวดำแดงครับสีดำแดง
เออดำแดง
ครับผม
หัวนี่ไม่มีเขาซ้ำตัวเนี่ย
ครับเขาติ๊ปี้ครับเป็นล้นธรรมชาติก็ว่าได้ครับผม
<laughs> เขาน้อยๆหล่นเป็นง้วหล่นธรรมชาติเนาะ
ครับ ครับผม
ข้อแข้งขาดีบือลึงเห็นนี่ครับนี่ ตัวนี้ท้องกับพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้อง ซี วาย หนึ่งสามสาม สี่เดือนครับ
โอปัดโท ท้องกับซีไว้หนึ่งสามสามสี่เดือน ลูกในท้องนี่มันตัวไหนเพิ่นเนาะ
ลูกสองครับในท้อง
ลูกตัวที่สองเนาะในท้องเนาะ
ครับ
นมครับนมดีคอเล็บแข้งขานี่เครื่องดำอยู่ด้วยครับนี่เนาะ
ครับผมนมกระง่าม
นี่ นมก็สวยครับราคาครับแม่นี่
เปิดไว้สามสิบสองครับ
สามหมื่นสองพัน
ครับ
เป็นงัวเป็นตะเลียงนะครับหนังหนาได้ตัวนี้เนาะ
หนังหนาครับมันหนุนดีครับ
เป็นงัวหนังหนาขาดีพี่น้องคันผู้ที่หาไปเลี้ยงก็ก็ควรสิเลือกแม่สิละลูกก็น่าจะแดงนะเนาะ
แดงอยู่ดอกครับ
อืม พี่น้องได้ไปได้ครับรุ่นแค่เพศเมียหรือเพศผู้แค่นั้นครับ
ครับผม
กับรุ่นกินน้องเพิ่นนะครับเด้อ
ครับผม
ท้องรับประกันให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับประกันท้องประกันตำหนิครับผม
สำบายตาบ่ให้มัดจำนี่แหละครับ
แม่นครับ
ไปถาวอยู่เฮียนรถเงิน
ให้พี่น้องสบายใจครับ
สบายใจเลยครับ
ซื้อง่ายขายคล่องครับผม
อืมนี่คือการบริการ
ครับผม
ของทางฟาร์มเฮานะครับเนาะ
ครับผม
อ่านอวยให้พี่น้องสบายสบายเลยครับเนี่ย โอ้ สูงเท่าไหร่เนาะครับแม่นี่เนาะ
ร้อยสี่เนาะครับเนาะเจียวกลางๆนี่ละบวกลบกับว่าหลายดอกครับ
เนาะเอา มัน มันบริวัดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
กะอยู่ร้อยสี่บวกลบ
ครับผม
เกินแน่ลดแน่กะบ่ว่ากันเนาะ
ครับผม
เพราะว่ากะบริวัดมาฝ่าๆครับ
ครับตัวนี้ท่ายง่ายดีครับ
ถ่ายงามครับตัวนี้
แม่นครับ เข่าท่ายดีงัว
ถ่ายนี่บามันมาหลายเด้อครับเด้อนี่ นี่ถ่ายบามันมาหลายครับแม่นี่ สียิงสีนี่กะว่ามันสีแดงอยู่แล้วลูกเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับนั่นก็สร้างต่อครับพี่น้องหนังหนาดีปะนี่ ราคากับซ้ำนี่ต่อรองเลยเนาะ
แม่นครับ
อืมเอา นี่คือเบอร์ที่สองครับ ครับพี่น้องครับเบอร์สามด้วยครับเด้อมาใหม่ จับมาผูกใหม่เลยครับ นี่ เบอร์สามนี่ท่องครับพ่อใดเนาะครับเนี่ย
ตัวนี้ท้องกับโรเบิร์ต วาย แซด สองหนึ่งห้าครับ
โอ้ซุ่ม
อายุครรภ์สามเดือน
ซุ่มใบเศษรับประกันทองสามเดือนครับกับโรเบิร์ต
ครับผม
ทองไหนครับนี่ทอง
ไม่ใช่บ่ลูกสองนี่บ่ครับ
ยางลูกสองเนาะ
แม่นครับ
บันนี้ส่วนสูงพันเด
ก็ร้อยสามสิบห้าเนาะ
เห็นเนาะ
ร้อยสามสิบห้าบวกบวกนี่ละไปนี่ละ
เพราะ ใบร้อยสามสิบห้าผ่านอยู่ครับผ่านอยู่
ครับผ่านอยู่ดอก
อืม โอ้ไม่นี่ออกสี แดงเข้มเนี่ยจักหน่อยเนาะ
แดงเข้มตัวนี้
เป็นหนังหน้าหนาเด้
แม่นครับ
บันนี้เบิ้งโค่นหางครับเบิ้งพี่น้องพุ่นนะ นี่ครับโค่นหางเอาครับมาใหม่ๆกัจับมามัดไปนี่รถเถาะโอ้หางนี่หอดเล็บน้อยผุนตัวนี่
ครับ
หางงามเด้ครับแม่นี่ เป็นงวดทองสองทองกับโรเบิร์ต
ครับผม
รับประกันทองอยู่จักเดือนก็ครับ
สามเดือนครับ
สามเดือนนี่พี่น้องรับประกันเฮารับประกันทองให้เด้อครับเด้อพี่น้องได้ไปรุ่นแค่เพชรครับเปิดราคาเวลาได้ครับ
สามสิบสองคือกันครับ
สามหมื่นสองพัน
ครับผม
แม่นี่หนังดีเด้อเบิ่งเบิ่งข้อด้วยครับ ข้อยาวอัดลาดเลยครับคุณนะ นี่เบอร์สามเด้อพี่น้องนี่
ครับ
สามหมื่นสองพันนี่ครับ ลงเครื่องมาดึกใส่หนีเลย
ครับ
บ้านติดต่อหอยกกลักครับ
ครับผม
เอาจริงสิแหละพี่น้อง อันมักเนื้อหนังดีด้วยครับเด้อตัวนี้เนื้อหนังดี
ครับ
สีงามพร้อม ครับบัดนี้มาเบิ่งขาวขาวนุ่นนวลสะอาดสะอาดตาครับเป็นงัวสาวท้องแรก
ครับผม
อายุเพิ่นก็สิสองปีกว่าๆเพิ่นเด้เนาะ
แม่นครับสองปีกว่าแล้วล่ะ
เพิ่นสิสาว บ่ได้ทับง่ายเนาะ
เสาใหญ่ครับผม
อืมสาวใหญ่เด้อครับเด้อ รับประกันท้องจักเดือนกับพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้องลิโก้แปดเดือนครับ
โอ้พี่น้องท้องกับเจ้าริโก้แปดเดือน
ครับผม
ท้องแรกได้พี่น้องเด้อสาวว่าสาวท้องแรกได้สดครับ
ครับ นมลงแล้วครับผม
อ่าโหดหาไงแปดเดือนนี่ก็มันก็บ่ดนนี่แหละ
ว่าแล้ว
มันท่านจะออกพรรษาไปแล้วสิคลอดฮะ
แม่นครับวางออกพรรษานี่ละ
ออกพรรษาเพื่อบุญกฐินแรกพอดีเนาะ
ครับ
โอ้ยพี่น้องต้มน่องใส่บุญกฐินแก้มเราก็มูเลย <laughs> นี่ สูงหลายไปเลยครับแม่นี่
ก็ที่ท่อมูลแล้วเนาะครับเนาะ
สี่สิบบางนี่สิ
ร้อยแม่นครับ
สี่สิบบวกลบไปนี่เนาะ
บวกลบครับ
อ้าวตัวนี้เนื้อแน่นดีด้วยครับเด้อเป็นงัวขาวนวล ผู้ลางคนจะมาขาวๆนี่นะครับเครื่องอมพูดหางใช้ได้ครับ คอขาเล็บเทวดี นี่ครับมือเรื่องนมอ้าวนมน้อยๆครับเห็นติ่งนึงน้อยๆติปินั่นครับ
ครับผม
เป็นเม็ดข้าวโพด นี่ครับ นี่เขา เอาให้ว่าสาวแก่นนเนาะ
ครับผม
พี่น้องรุ่นลูกรุ่นเพศนะครับเด้อว่าให้เพศใด เบอร์สี่ครับเปิดราคาเวลาเลยครับ
เปิดไว้สามสิบสองกันครับ
สามหมื่นสองพัน
ครับ
ราคามือนี้มิตร
<laughs>
บาทตาบาดใจเลยครับนี่
ครับผม
เงินเสียงไว้ในตาหมากนี่ คนหาแท้ลูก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 กูเงินกูพ่อบ่ กูเต่าเนาะ
ครับ
พ่อบ่พ่อกันจะคอยยืมตื้มไปได้ดอกอีแม่ สาดเงินเปล่าอยู่บ้านเพิ่นดอกบ่ได้มัดจำดอก
แมนอยู่
ซื้ออยู่เนี่ย
ครับ
สบายคัก
สบายใจพร้อม
อืมสบายใจคัก
บ่ได้คิดว่าโอ้โอนเงินไปแล้วเขาขึ้นนานมาส่งเขาสิมาส่งเฮาบ่น้อ
เออ คนหวยได้คันโอนเงินแล้วเนาะ
แม่นครับ
เที่ยวโทษกันนํกันมาสั่นคันคนโอนเงินแล้วอันนี้สบายเลยครับ
ครับ ครับ
ไปส่งร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ ขายเราบ่มีขายซ้ำสองอีก
ครับ
นี่ครับคือนายหนุฟาร์มครับ เบอร์ที่ห้าออกเทาๆบดๆ
ตัวนี้เลี่ยมตัวดีแห้งเลยตัวนี้
เบอร์ที่ห้านี่เงา
ยาวครับ
สี่เหลี่ยมด้วยเนาะ
แม่นครับสี่เหลี่ยมเลยล่ะตัวนี้
โอ้เงาด้วยครับแม่ง่วงแม่นี่เงาอาดลาดครับ
สี่เหลี่ยมพื้นผ่านนี่แหละเท่าบท
อืม เครื่องก็ดำแต่บ่เต็มนะครับเด้อ เครื่องดำบ่เต็ม คอขาดำ ขอบหัวขอบตาดำโบดมาหลายจุด
ครับ มักจะนำไตเพิ่นเนาะเลี่ยมตัวดีครับตัวนี้
อืมบนเลี่ยมตัวงามเนาะ
ครับนอกก็ตั้งดีหลังตรงดีครับ
คุณอะ ขาตรงนอกตั้งครับเป็นว่าลูกใดเนาะครับพี่ทองนี่
ครับ สองนี่แหละครับ
ลูกสอง
ครับ
บ้านนี้ลูกกันกับพ่อใดเนาะครับ
ตัวนี้ท้องเจ็ดเดือนครับกับปีศาจแดงครับ
ทองเจ็ดเดือนกับเจ้าปีศาจแดงโอ้พี่น้อง
ครับ
โดนเราเรียกว่ายินเจ้าปีศาจแดงนี่
ครับ
ปีศาจแดงนี่โดนแล้วครับเนี่ย เลี้ยงลูกเพิ่นก็มีแต่คักคักได้แดงแดงเด้
กตะกี้ก็มีแต่พริกแดงปีศาจแดงแล้วเนาะ
แม่นตะกี้กับพริกแดงปีศาจแดงนี่แหละสองอ้ายนี่แหละ
ครับ
ให้ลูกแดงอ่ะต่อมาก็สติงลองสติงเล่ตัวให้ลูกแดงอ่ะ สูงนี่หลายปานใดเนาะครับ
สูงกับร้อยสี่สิบนี่แหละครับ
อืมความสูงกับประมาณร้อยสี่
ครับ พองัวมันใส่ความสูงใส่เฉลี่ย
สี่ร้อยสี่นิดๆอยู่หรอกเนาะ
ครับร้อยสี่บวกอยู่ดอกตัวนี้
บรรทายสวยหนังหนาครับแม่นี่บรรทายสวยหนังหนา
ครับ
ราคาเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ท้องเจ็ดเดือนเปิดไว้สามสิบห้าครับ
ทองแก่ๆได้พี่น้องเด้อสามหมื่นห้าพัน
ครับผม
นี่ครับเป็นไดพี่น้อง ทองแก่ๆลำโตใหญ่ๆครับยาวๆไหมนี่โอ้เหลี่ยมเขาทาบรรทายกล้ามเนื้อออกมาเป็นมัดเป็นร่อนนี่ครับ ราคานี่ต่อรองได้ พี่น้องมักทักมาด้วยครับเด้อนี่ พอเฝ้าได้ด้วยครับนี่ ตัวนี้งามตัวนี้งามเนาะ
ครับผม
พุทธะ ย่างโชว์ได้เพิ่นเพิ่นคอขาเล็บ เพิ่น ครับพี่น้องครับบัดนี้ มาเบิงเบอร์ที่หกเด้อครับโอ้ยสีครับบาทเนี่ย เป็นแม่ลูกลูกแม่ซื้อสองได้สามครับ งวดโคมนี่ครับเนี่ย สีนี่ออกดำดำแดงแดงครับ นั่นลูกสาวน่าจะเป็นลูกแรกเนาะเขายังไง
แม่นครับงัวลูกแรกครับ
ลูกสาวเพิ่นน่าจะเป็นลูกแรกลูกในสองในท้องนี่ทับพ่อได้เลยครับ
อ่าในท้องทับ เอส เค ห้าเก้าสี่ครับสามเดือน
พูนน่ะ รับประกันท้องสามเดือน
ครับ
แม่เพิ่นพี่น้องได้ไปรุ่นแช่เพศด้วยครับเด้อให้มันได้ตัวแม่นี่คือสิคักเนาะ
ครับ
บัดนี้แม่เพิ่นนี่โพดเลิกเด้อครับน้ำใต้น้ำล่างหลายโบดมาเต็มครับแม่นี่ บ่สิเป็นขอบหูขอบตานี่โบดเขาหูนี่อู้ครับแล้วมึง
ส่วนสูงก็สิจะไล่ๆกันแล้วเนาะครับเนาะประมาณ
เครื่องใบ แม่นสี่สิบน่าจะเห็นอยู่ดอกนี่
ครับ
ครับเห็นครับน่าจะเลยนิดๆอยู่ดอก แม่นี่หนังหลายครับสีออก ดำพื้นแดงก็ว่าได้เนาะ
ครับ
แบบนี้สีแบบมุมๆนี่ครับนี่ โอ้เลี่ยมตัวเขาทาได้ไหมหนังหนาได้ป่ะเนี่ย ลูกสาวเพิ่นนี่ได้จักมือจักเดือนแล้วครับเนี่ย
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือน เอาครับบาทเนี่ย ลูกสาวกับแม่นี่ครับซื้อสองได้สามครับ งัวโคมนี่ได้พี่น้องเด้อสิขาดน้ำเลี้ยงอยู่หน่อยหนึง
แม่นครับ
ขั้นผู้น้ำเลี้ยงดีๆครับอาญานี่โอ้งามแห้งเลยครับเด้อสีนี่
แม่นครับหนังมันหนาอยู่ไหม
สีนี่นี่งามแห้งครับงัวเป็นหนังธรรมดาเด้ เบิ่งลูกแห้งโบดคักโบดแน่ลูกอะ
แม่นครับ
แห้งโบดหลายลูกอะ คันแม่น พี่น้องนี่ครับนี่ให้เลี้ยงตึงๆนี่ อาญาจากน้อยนี่
ครับ
โอ้งามครับเครื่องดำปื้อปื้อเครื่องดำล่ามเลิกเลยครับคมนี่
กินยาดีปานนี้อยู่บ่ได้แล้วทางอ้วนผมว่า
นม นมแม่นี่โบดที่กัน นมกับบด นี่เด้อครับเด้อ โคแม่ลูกลูกแม่ซื้อสองได้สามครับแม่ก็นี่ละร้อยสี่สิบนิดๆนี่แหละเปิดราคาไว้ซ้ำใดเนาะครับ
เปิดไว้สี่สิบเจ็ดห้าร้อยครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ครับ
นี่พี่น้องโคมนี่เนี่ย มา เขาทาที่โคมนี่เนาะ
เขาท่าครับ จังสิละพี่น้องซื้อไปเลี้ยง
เนี่ยลูก
มันจังได้เร็ว
ขาดน้ำเลี้ยงน้อยน้อยเดียว
ครับ
เพราะเพิ่นเป็นง่วนหนังหนาไหม
ครับ
น้ำเลี้ยงนี่ดีนี่ตึงๆมานี่ พูดพวดเลยราคานี่โอ้โบดหลายครับพี่น้อง เมื่อกี้โบดหลายดำติดหลายหลายครับ
แม่นครับสีก็งามเนี่ยครับสีงาม
ผู้มักโบดนี่อืม สีงามดีซ้ำซ้ำซ้ำจมกุ้มดี ถ้าพอแดงแดงเถอะเบิ่งเด้อครับลูกรุ่นโตในท้องนี่สีให้แดงในซ้ำใด เนี่ยถ้าแม่นเป็นตัวแม่นี่อีกโอ้คักเนาะ ผู้นำเลี้ยงดีดีนี่ ไปอาลาเลยราคาพี่น้อง งามบ่พี่น้องนี่ผมนี่งามเด้นี่ สีนี่มักคนมักขนาดนี้ครับนี่ งาม สวยเลยครับผมนี่หนังหนาทั้งแม่ทั้งลูก พูดอะ คอขาเล็บดีเมิดนมเริ่มดีหมดเลย เบิ่งข้อย่นๆเบิ่งพี่น้องมันง่วนหนังหนาให้มันอ้วนมากนี่โอ้ย งามหลาย เอาละครับบัดเนี่ย <laughs> ตัวนี้พี่น้องเห็นแล้วเปิดคลิปเรา มาเบิ่งอีกรอบนึงครับ อุ้ย นี่ก็ซื้อสองได้สามมันบ่
ซื้อสองได้สามครับ
นี่พี่น้องเป็นยังไงครับซื้อสองได้สามตัว เอา มันลูกพ่อได้ครับตัวเนี้ย
ตัวนี้ลูกหกแปดครับ
เค เอฟ หกแปด
ครับ
ไม่
เบิ่งหนังข้ออีหลามา
<laughs> เบิ่งโค่นหาง
หนักข้อ
หกแปดนี่บ่เฮ็ดให้เสียชื่อเสียงกันเนาะ
ครับ
เบิ่งโค่นหางเบิ่งลำตัวพี่น้องหลังกวง ข้อนี่ ย่าน ตะสะเลยข้อหนางามครับ
ครับ
หนาสิได้พ่อผมได้นี่เนาะ
ครับ
เพราะเป็นหนาใหญ่ๆจักหน่อยนี่
หัวโลนธรรมชาติด้วยครับลูกเพิ่น
ลูกหัวโลนธรรมชาติซ้ำ
ครับ
ข้อนี่บ่ต้องห่วงครับเล็บสักจึกเปิ้นขาใหญ่บันทายนี่ เบิ่งเบือลึง จักเดือนนอบตัวนี้เนาะ
ตัวนี้หกสี่เข่าเจ็ดครับ
หกเดือนสิเข้าเจ็ดเดือนโอ้แดงงามคักเด้พี่น้องบัดนี้แม่เด้ครับบัดนี้แม่ทับพ่อได้ไว้
ครับ แม่ทับสามหนึ่งครับ
โอ้ทับส้มด้วยกันเลยเนาะ
แม่นครับ
ทับ เค เอฟ สามหนึ่งครับแม่เนี่ยสูงหลายไปเลยครับแม่
ร้อยสี่สิบสามครับ
แม่สูงอยู่ร้อยสี่สิบสาม
เป็นงวดลูกแรกครับผม
ตัวนี้ลูกแรก
แม่นครับ
เค เอฟ หกแปดนี่เนาะ
ครับ
ในท้องสามหนึ่งนี่
ลูกที่สอง
ลูกที่สอง
ประกันท้องประกันตำหนิครับ
ประกันท้องอยู่จักเดือนก่อน แม่นี่
สี่เดือนครับ
สี่เดือนครับ รับประกันท้องสี่เดือนไม่พี่น้องบัด งามเพื่อเด้อครับนี่สีนี่ smooth สีเม็ดสีนี่สวยเลยครับแม่นี่
ครับ แม่บ่มีด่างนะครับแต่ว่าลูกสิมันด่างไปทางพ่อเดี๋ยว
อืมสีออกด่างข้อดังๆหน่อยเดียว
ครับ
กำลังงามครับด่างซ้ำนี่
ครับ
นุ่มดี
แต่ว่าให้พ่ออยู่ดอกเพิ่นหนังหลาย
นี่พี่น้อง ยืนงาม ทั้งแม่ทั้งลูกครับบาดนี่ เป็นไงพี่น้องงามบ่ สวยเลยครับพวกนี่ โอ้ยลูกแม่ขึ้นหนาแต่
ให้ลูกเก่งครับทั้งให้
สี่เหลี่ยมเลยเนาะ
ทั้งให้ลูกงามทั้งให้ลูกปีละโตไหมครับง่วไหม
อันตัวนี้บ่
แม่นครับ
โอ้คือสิคักแต่ฮะ
ครับ
ไปเด็ดไปคือสิคักแต่ โอ้ยหนาคักเด้อนี่ ครับบาทนี้พี่น้องครับ หอดหน้าที่ระทึกใจเลยครับบาทเนี่ย ราคาครับ
เปิดไว้หกสิบเก้าครับ
หกหมื่นเก้าพัน
ครับผม
ได้สามโต
ได้สามตัวครับ
เค เอฟ ทั้งสองโตบ่ขันแม่นในทองเป็นตัวแม่อีกเนาะ
แม่นครับ ครับ
ปีบเลย
มันกับว่าแน่แล้วครับ
ปีบเลยเด้อครับเด้อขั้นเพิ่นแม่แม่เนาะ
แม่นพันแม่กับแม่เด้
เออลังพันกับแม่ผู้ผู้แม่นี่ละค่ะสลับกัน
ครับ
ขันตัวนี้ขันเป็นแม่แม่นี่โอ้ครับระเบิงลูกแม่ อืมเป็นตาสั่งครับแท้
หัวกระใส่เมาให้บ่ท่านได้ฝึกเพิ่นเพิ่นหนักข้อกลมกูสู้อยู่ <laughs> เลยบ่ บ่ท่าทางบ่ได้
มึง มึงข้อไหม
อะไรคุณ
มือข้อมึงพี่น้องเบิ่ง <laughs> เตะเสเตะเส โอ้หล่นธรรมชาติครับ
ครับ
นอก ปานท้องอยู่นี่ <laughs> ตบจากบาทสะดอกไว้นังหนาครับ สีงามครับเนาะ
ครับ
หกหมื่น
เก้าพันบาทครับ
นี่ครับของดีของงามครับพี่น้อง ฟ้าวๆครับ แม่นี่ บันทายนี่บ่เสียหายเนาะบันทายเนาะ
ครับ
บันทายเบิ่งได้เมดมือเหมือนเว้นครับบันทายง้อ เค เอฟ นี่ กับข้อนี่ครับเบิ่งได้เมดมือครับเบิ่งบ่เปื้อเบิ่งบ่เบื่อครับงามๆสิ บานนี้สิพาไปเบิ่งเบอร์ที่ใดครับบัดนี้
บาทนี้เบอร์แปดครับบาทนี้
บานนี้สิพาไปเบิ่งเบอร์แปด เบอร์แปดอ้าวครับเบอร์แปด เป็นงัว
ชาโลเล่ครับ
เล่เป็นในค่อยไว้สุดท้ายมู
เละ ครับ
เพราะว่ามีดีๆอยู่ในท้อง
ครับ
ถ้าฟังมาเด้อครับในท้องสิแม่นลูกพ่อใดพี่น้องได้ยินแล้วนี่ ตั้งใดก็อยากได้
ครับ
ลูกในท้อง ความสูงหลายปานใดครับ
ร้อยสี่สิบครับ
ความสูงร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบบวกอยู่ดอกเนาะ
พันลูกมาจากตัวแล้วครับนี่
ลูกสองในท้องครับ
โอ้ลูกตัวที่สองในท้องหัวโล้นหัวลุนแบบธรรมชาติเลย
หัวโล้นธรรมชาติครับจมูกแดงหางขาว
จมูกแดงหางแดง
ครับ
เล็บเหยียบสีแดงเนาะ
ครับ
มันเป็นงัวเล่ติดติดมันนี่แหละเนาะ
ครับ
เบิ่งส่งเบิ่งส่งเพิ่นมันเถอะเฮ้ยเล่ติดไทยวะฮะ นี่แหละพี่น้องติดหมดนี่แหละ เครื่อง เครื่องมีแดงมีโอมโอติดไทย นมนี่ โอ้ย กลางๆดีดีครับนมสีหัวสีเต้า นี่ครับพี่น้องเป็นงัวทองที่สองในทอง
ครับ
ครับบัดนี้พี่น้อง ทับยังไงครับในทอง
ทับ บีฟมาสเตอร์ครับเจ้าบุชเซอร์ครับ
นี่ใบเบอร์มี
มีใบมีหลอดครับ
มีใบหลักฐาน
ครับ
รับประกันทองจักเดือนครับ
หกเดือนครับ
รับประกันทองหกเดือน
ครับผม
เอาละพี่น้องนี่ จังไหนจังว่าได้ยินซื้ออยากได้เลยบีดมาสเตอร์ครับ
ครับผสมมัน
ขันแม่ ขันแม่นี่ออกบีดมาสเตอร์มานี่ อู้ยบ่ต้องห่วงเลยครับ เรื่องบีดกับเล่ผสมกันนี่บีดเล่มันซุ่มนี่ผสมกันนี่ ลูกนี่คักอีหลีพี่น้อง
ออกมาก็เป็นสามสายพันธุ์พุ่นแล้วบัดนี้
ตกตัวแม่มานี่ ว้ายหนาตึบแนวอาดลาด
ครับ
สีเอาแดงๆบ่ล่ะ
ครับ
อู้บีดนี่งามอีหลีเด้อครับเด้อสายพันธุ์บีดนี่มันหนามันใหญ่
ครับ
ผู้ใดได้ไปเนี่ยอู้สุดยอดบ้านนี้ราคาดีครับ
สองหมื่นแปดครับ
เนี่ยราคา สองหมื่นแปดพันนี่ครับทับบีดมาเตอร์ไปให้ครับ
ครับ
ถือว่าแม่นี่ก็ติดเล่มาหลายเลยครับเล็บก็มีแดงอยู่เด้
ครับ
แดงครึ่งหนึงดำกันก็กกไปหันเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าติดเล่มาหลายก็ติดมันมานํครับนี่มีบือมีลึงเครื่องมีอมครับนี่ ปกติคัน เล่นี่แดงอองตองหมดเลยเหรอเนี่ย ขนตาก็ แดงอยู่นะเนาะดังก็แดงเอา
ครับ
ครับแม่นี่ ถ้าไปรุ่นเอา ว่าเพิ่นสิให้เพศใดครับสีงามซ้ำใดนะครับเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องครับมือนี่ผ้าเบิงมาตัวแรกของตัวสุดท้ายครับนี่ ลูกบิดมาเตอร์นี่นี่นะครับทับไปให้เราหามาให้เราครับพี่น้อง มักตัวใด เบอร์ครับ งวดทุกตัวอยู่นี่ บ่ให้มัดจำจักตัว
แม่นครับ
ไปเอาเงินอยู่บ้านมาทุกตัว
แม่นครับ
ภาคอีสานส่งฟรีครับ
ครับผม
ต่อสะก่อนพี่น้อง ต่อสะก่อนส่งฟรีครับพี่น้อง
ครับ
ครับสุดท้ายท้ายสุดครับนายหนูครับช่วงท้ายนี่
ครับผม
ฝากพี่ฝากน้องเขาครับ
กะการอยู่บ่ไกลก็อยากให้มาชมตัวจริงครับจังจังโคมนี่ก็อยากให้มาจับมาบายมาลูบมาค้ำเบิ่งครับพี่น้องครับ
อืม นี่พี่น้องครับ
ครับผม
พอกันคลิปหน้าคลิปไม่คลิปต่อไปพับอันดันทัวร์ในหนูฟาร์มสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ